พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่เด็กมานั่งกรรมฐานเด็กที่ร้อยกว่าคนนี่รู้กฎแห่งกรรมสิบคนเลย ว่าตัวเองไปทำอะไรมา ไอ้ไอ้ไอ้ขีตปาดเนี่ย มันมีท้องอะไรเนี่ยไปผ่าท้องมัน เอามีดไปฟันท้องมัน แล้วตัวเองก็เป็นท้องอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรก็เลยปวดท้องตลอดมา ไอ้เขตปาด ท้องมันสั่นมันเขาเรียกมันก็ท้องโตๆมาแล้วก็เอามีดไปขีดมัน ไส้มันก็ทะลักตัวเองก็ปวดท้อง เลยมานั่งกรรมฐานหายที่ศาลา เลยก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ไปทำไอ้เขตปาดได้ แล้วก็รายงานมาทราบนี่เด็กเนี่ยรู้กฎแห่งกรรมได้ชัดเจนหลายคนนะ แต่เราท่านทั้งหลายตั้งใจทำเนี่ยมันก็จะรู้ขึ้นมาเองไอ้อย่างน้ำไหลเนี่ยน้ำตาน้ำน้ำลายเนี่ยไม่เป็นไร บางคนเนี่ยนั่ง น้ำตาไหลตลอด น้ำตาไหลเข้าไหลออก ก็ไม่ใช่ว่ากฎแห่งกรรมหรอกนั่นเป็นปีติ บางอย่างมันก็เกิดเอง บางอย่างเราต้องแก้มันไม่ใช่กฎแห่งกรรมหรอกอย่างน้ำลายไหลตลอดไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่กฎแห่งกรรม มันไหลเอง พอไปซ้ำรวมเขาหน่อยมั้งพอหลับตาเขาหน่อยปากจูเลยไหลยืดเลยไหลยืดเลย ปากจูนะ เนะเอาละถึงไม่จูมันก็ไหล เห็นอยู่แล้วกัน ไอ้ปลาเดี๋ยวก็หายไปเองไม่ใช่กฎแห่งกรรม ไม่ใช่กฎแห่งกรรมหรอกเดี๋ยวจะไปบอกว่าหลวงพ่อข้าน้ำลายไหลไม่หายมันเป็นกรรมอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่เวรกรรมหรอกคนละเรื่องกัน แล้วเดี๋ยวมาปวดก้น เราเราก็จะเข้าโบสถ์ บอกว่าฉันปวดมาสามวันแล้วโอ้โหนั่งนี่มันปวดเหลือเกินฉันก็นึกกรรมไม่ออกนะว่าฉันเนี่ยไป ไปตีตูดใครหรือเปล่า หรือตูดงัวตูดควายก็ไม่รู้พี่โถ จับได้เลยนึกว่าอะไร อะไรมันแตกอะไรเมื่อกี้พูดตะกี้นี่อะไรวะ อ่าลิชดวง เท่านี้กฎแห่งกรรมที่ไหนเล่า
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง